ก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ จะมาแนะนำนักเตะดาวรุ่ง ในอนาคตนะครับผม กองหลังนะกองหลังตัวนี้เล่นดีมากๆเลยนะครับ ต้องรอดูประมาณอัปเดตครั้งต่อไปนะครับ น่าจะเดือนมีนาครับ แล้วก็ยาวมาถึงเดือนธันวาหรือเดือนพฤศจิกาอีกรอบหนึ่งนะครับ นะ พูดถึงเรื่องอัปเดตทีไรอะผมพลาดตลอดเลยนะ มันจะไม่ตรงวันที่ผมพูดสักครั้งเลยนะครับผม ผมก็ แบบว่ามันเป็นการอัปเดตของต่างประเทศนะครับ กว่ามันจะเข้าไทยอ่ะมันจะ เลยมาประมาณ10วันหรือ1อาทิตย์2อาทิตย์ประมาณนี้นะครับ เอาเรื่องอัปเดตช่างมันนะครับผมเดี๋ยวผมมาแนะนำนักเตะตัวนี้เลยนะครับ ดาวรุ่งของ เรอัลมาดริดนะครับผม คือใครเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยนะครับ อันนี้คืออีเวนต์นะครับเนี่ยอีเวนต์นะ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่แมตช์เองได้อยู่อันดับที่11นะ ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกองหลังครับ กองหลังตัวนี้ชื่อกาเชียนะครับผม อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ว่ะ Fran Garcia ปะ พูดชอช้างไม่ค่อยชัดนะ <laughs> นั่นแหละครับผม คือตัวนี้ครับ ตัวนี้เล่นดีมากๆเลยนะครับผม ใน ไอ ตัวจริงนะครับ เล่นดีมากๆเลยนะครับ ในเกมอะยังไม่เก่งเท่าไหร่ครับผม แต่ดู stat การวิ่ง speed นะครับ 80 แล้วนะ แต่สูง 167 ครับ 167 นี่ ตัวเล็กกว่าเมสซี่อีกนะ แต่ว่า คล่องตัวครับคล่องตัวสูงมากครับตัวนี้นะ กองหลังในอนาคตนะครับผม เดี๋ยวมารอดูว่าในอนาคตจะเก่งขึ้นไหม แต่ผมแนะนำให้ นะครับผมตัวนี้กองหลังเรอัลมาดริดอนาคตน่าจะดังนะครับ ผมคิดว่านะ อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะเปิดรับนะครับ ขอแค่หนึ่งคนก่อนนะ เปิดรับ ผมจะปั้น ID ให้นะครับผม เหตุผลที่ผมจะปั้น ID ให้เพื่อนๆนะ คือผมเบื่อนะครับ เบื่อที่จะเล่น ID ของผมแล้วนะครับ คือวันๆนี้เล่นแก้เหงาไปนะครับ จะไต่ rank อัปเดตนักเตะอะไรมันก็เต็มไปหมดแล้วนะครับผม ได้แต่แข่งออนไลน์ครับ เนี่ยออนไลน์ ไม่ให้ตกไปอยู่ tier 2 tier 3ก็พอแล้วรักษา tier 1ให้ได้ก็พอแล้วนะครับ ทุกวันเนี่ยมันก็เลยไม่มีความท้าทายนะครับ ผมก็เลยคิดว่าผมจะ หา ID เพื่อนๆมาเล่นเดี๋ยวปั้นให้นะครับ แต่ผมไม่โกงนะ ผมไม่โกงนะ หมายถึงแบบว่า เพื่อนๆจะเอาไปเล่นจะเอาคืนอะไรอย่างเงี้ยก็เอาไปได้เลยนะครับผมแค่อยากหา ผมไม่อยากจะสมัครใหม่พูดง่ายๆผมอยากหา ID เพื่อนๆที่ใครอยากให้ผม ปั้นให้อ่ะ แต่ผมปั้นให้ไม่ได้ปั้นเงินเติมเพชรหรืออะไรนะ ผมจะปั้นให้คือแบบว่าผมจะเอามาเล่น ถ้ามีเงินผมก็จะมาซื้อนักเตะ อัพนักเตะให้อะไรอย่างนี้นะครับผมขี้เกียจสร้าง ID ใหม่นะครับ เพราะว่ามันสลับไปสลับมา เดี๋ยว ID มันจะหายนะครับ ไม่ใช่เลยหรอก ก็เลยกะว่า ID ของผมเนี่ยตัวเนี้ยจะเอาไว้แข่งนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมไม่รู้จะเอาเทคนิคอะไรเอ้ยมีเทคนิคมาบอกเพื่อนๆอยู่แต่ว่าไม่ใช่คลิปนี้นะครับผมขอไปฝึกฝนให้มันใช้ได้จริงก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ